สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy ค่ะ วันนี้นะคะแอนจะมาชวนทำมัพฟิ่นมันม่วงไว้ทานกันค่ะ มัพฟิ่นมันม่วงสูตรนี้นะคะแอนโรยหน้าด้วยงาขาวและก็งาดำที่ด้านบนค่ะทำให้มีกลิ่นหอมน่าทานเพิ่มขึ้นไปอีก เนี่ยค่ะเนื้อขนมประมาณนี้เลยนะคะ ด้านในอะค่ะแอนใช้มันม่วงนะคะ ขูดฝอยนะคะ แล้วผสมใส่ลงไปค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากมัพฟิ่นมันม่วงครั้งก่อนๆที่แอนทำนะคะ ครั้งก่อนแอนจะนำมานึ่งก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ แอนก็จะนำมันม่วงนะคะ มาปอกเปลือกออกค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็นำมาขูดเป็นฝอยๆค่ะ ขูดให้ได้ประมาณสัก1ถ้วยตวงนะคะ เป็น1ถ้วยตวงของแห้งนะคะเพื่อนๆ หรือว่าใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย นี่ค่ะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แอนใช้น้ำตาลทรายใส่ลงไปผสม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายเป็นเนื้อเดียวกับมันม่วงค่ะ พอคลุกเคล้าจนน้ำตาลทรายละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำไข่ไก่มาผสมลงไปค่ะ แอนใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน1ฟอง เพื่อนๆจะใช้เป็นเบอร์1ก็ได้นะคะ เบอร์อะไรก็ได้ค่ะจริงๆแล้วนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ในส่วนของน้ำตาลทรายนะคะ ถ้าเพื่อนๆเกรงว่ามันจะหวานเกินไปเนาะ ก็ปรับลดได้เลยนะคะ แต่อันนี้ทำออกมาก็ไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปสักนิดนึงด้วยนะคะ จากนั้นก็นำโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ใส่ลงไป แอนใช้ประมาณ 60 กรัมนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องตวงนะคะ ไม่มีที่ตวงก็ใช้เป็นโยเกิร์ตอะค่ะ 1 คัพประมาณ 20-25 บาทอะขนาดประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่า 1 คัพมันจะมีขนาดประมาณ 136 กรัมได้นะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะจนเป็นเนื้อเนียนๆค่ะ จากนั้นนะคะก็นำน้ำมันพืชค่ะ แอนใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ ใส่ลงไปผสม แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จนกระทั่งเป็นเนื้อเนียนเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เป็นเนยละลายก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะใช้น้ำมันพืชยี่ห้ออื่นๆที่มีก็ได้ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนำแป้งนะคะ มาผสมกับผงฟู แล้วก็ร่อนรวมกันใส่ลงไปค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แอนใช้แป้งอเนกประสงค์ตราเชอรี่ฟ้าค่ะ ในส่วนของแป้งนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นแป้งสาลียี่ห้ออื่นๆที่มีได้เลยนะคะ หรือจะใช้แป้งเค้กก็ได้ แต่ว่าให้ถ้าเกิดผสมแล้วเนี่ย เพื่อนๆรู้สึกว่าส่วนผสมเขาเหลวเกินไปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆร่อนแป้งใส่เพิ่มลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตะล่อมจนกระทั่งแป้งเขาละลายจนหมดนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆคนแค่แป้งพอละลายเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้เวลาในการคนนานแค่คลุกๆค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเนื้อขนมมันจะออกมาเหลวเกินไปอะค่ะ จากนั้นนะคะก็นำมาตักใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่แอนใช้ก็แอนก็ใช้เป็นพิมพ์ muffin ขนาด 6 ชิ้นค่ะ เพราะว่าเตาสาเหตุที่แอนใช้พิมพ์ขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าเตาอบของแอนอะมันจะพอดีกับพิมพ์ขนาดนี้ค่ะ ถ้าพิมพ์ใหญ่กว่านี้มันจะใส่เข้าไปไม่ได้นะคะ แอนก็เลยใช้เป็นพิมพ์ muffin ขนาด 6 ชิ้นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพี่แอนใช้แต่พิมพ์ 6 ชิ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอไว้ให้แอนมีเตาอบที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ แอนก็จะใช้พิมพ์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่เตาอบไซส์เล็กๆแบบนี้ก็ทำขนมได้หลากหลายเลยนะ เวลาตักก็ตักไม่ต้องเต็มพิมพ์มากนะคะ นี่แอนตักเยอะไปซะด้วยซ้ำ เขาจะได้แบบนูนขึ้นมาแล้วแบบว่าเสมอกับพิมพ์อะค่ะ สวยงาม จริงๆ แล้วก็โรยหน้าด้วยงาขาวค่ะ งาขาวและงาดำ แอนไม่ได้คั่วก่อนนะคะ เพราะว่าแอนคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องนำเข้าอบอยู่แล้ว แอนก็เลยไม่ได้คั่วก่อน แต่จริงๆแล้วการคั่วงาขาวและงาดำก่อนเนี่ย จะทำให้เขามีกลิ่นที่หอมมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าเป็นเค้กนึ่งแอนก็จะคั่วก่อนเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็เลือกทำตามที่อยากทานแล้วกันนะคะ มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะคะ เพียง ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ระหว่างนี้ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะ วอร์มประมาณสัก10นาทีค่ะ จากนั้นนำเข้าเตาอบค่ะ แอนใช้ไฟบนล่างนะคะ 190 องศาเซลเซียส อบนานประมาณ 10 นาที จากนั้นปรับลดไฟเป็น 170 องศาเซลเซียส อบต่ออีก 10 นาทีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ที่ถูกต้องของการอบ muffin คือจะต้องอบให้หน้าเขานูนๆ แล้วก็แตกๆออกมาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ เพราะว่าแอนใช้ไฟแรงไง มันก็จะออกมาเกรียมๆ แต่ถ้าใครอยากให้หน้าแบบเป็นสีม่วงสวยๆนะ ก็ต้องใช้ไฟอ่อนอบอะค่ะ แต่ว่าด้านหน้ามันก็จะนิ่มๆเหมือนขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้เราทำ muffin นะ แอนอยากให้ข้างหน้าเขาออกมาแบบ ให้มันมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ด้านๆสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้างในนุ่มๆเนี่ยค่ะ น่าทานค่ะ สำหรับมัพฟิ่นมันม่วงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบลองทำดูนะคะ ส่วนผสมไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ขั้นตอนทำก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เพียงแต่อาจจะต้องมีเตาอบ ค่ะ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ในการทำขนม muffin นะคะ ทำง่ายทานอร่อยค่ะ ก็ฝากไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามที่ติดตามแอนเข้ามานะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ